รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
การยกระดับคุณภาพโรงเรียนมัธยมศึกษาให้เป็นโรงเรียนดีสี่มุมเมือง เพื่อรองรับนักเรียนและเป็นจุดสกัดนักเรียนจากรอบนอก ที่จะเข้ามาเรียนในเมือง หรือโรงเรียนแข่งขันสูง เป็นหนึ่งในแนวทางการพลิกประวัติศาสตร์การขับเคลื่อนการศึกษาไทยให้ก้าวไปข้างหน้า ค่ะ และวันนี้เราก็มาอยู่ที่โรงเรียนทวีทาภิเษกบางขุนเทียน ซึ่งได้รับการคัดเลือกเป็นโรงเรียนดีสี่มุมเมืองของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษากรุงเทพมหานครเขตหนึ่ง จะเป็นอย่างไรนั้นเราเข้าไปดูกันเลยค่ะ
พื้นฐานของประเทศไทยในปัจจุบันเนี่ย เราพบ ปัญหาอุปสรรคในการดำเนินงานอยู่ในหลายลักษณะ ประการที่หนึ่งเนี่ยเราพบความเหลื่อมล้ำของการจัดการศึกษา ระหว่างเมือง ระหว่างตัวจังหวัดและตัวชนบทอยู่เป็นส่วนมาก ประกอบกับขณะนี้โรงเรียนประถมศึกษาของเราเนี่ยมีจำนวนปริมาณเพิ่มขึ้นเรื่อยๆในโรงเรียนขนาดเล็ก และในขณะเดียวกันในระดับมัธยม เราก็พบโรงเรียนขนาดใหญ่ที่อยู่ในเมืองเนี่ยโตขึ้นทุกวัน แต่โรงเรียนตำบลอำเภอก็มีขนาดเล็กลง จากการดำเนินการที่ผ่านมาดังกล่าวเราก็พบปัญหา สองสาม ประการก็คือ หนึ่ง ทำให้โรงเรียนเนี่ยมีครูไม่ครบชั้น ไม่ครบวิชา ก็ส่งผลกระทบต่อคุณภาพ ทำให้พ่อแม่ผู้ปกครองเนี่ย ส่งเด็กเข้าเรียนจากชนบทเข้าสู่ตัวอำเภอ อำเภอเข้าสู่จังหวัด จังหวัดเข้าสู่กรุงเทพมหานคร จากภาวะดังกล่าวเนี่ยผมคิดว่าถ้าปล่อยสิ่งนี้ไปเนี่ยในระยะยาวเนี่ย ก็จะเกิดปัญหาในความเหลื่อมล้ำมากขึ้น จึงเกิดเป็นโครงการโรงเรียนคุณภาพของชุมชน และโรงเรียนดีสี่มุมเมืองขึ้น คอนเซปต์ของโรงเรียน คุณภาพของชุมชน มีแนวความคิดเกิดจากว่าทำอย่างไร เราจะสร้างโรงเรียนที่มีคุณภาพ วันนี้เราเรียกร้องโรงเรียนนานาชาติ แต่การจัดโรงเรียนนานาชาตินั้น ลงทุนต้นค่อนข้างสูง นะครับ มีค่าใช้จ่ายค่อนข้างมาก แต่ในขณะเดียวกันคนที่เรียนคือคนที่มีสตังค์เท่านั้น แต่วันนี้ทำยังไงคนไทยจึงจะได้เรียนโรงเรียนที่มีคุณภาพไม่ต่างกับโรงเรียนนานาชาติ นั่นก็คือเราจะสร้างโรงเรียนที่มีคุณภาพให้กับพี่น้องประชาชน ซึ่งอยู่ในถิ่นทุรกันดารให้มีโอกาสเท่าเทียมกัน จากแนวคิดดังกล่าวเนี่ยเราก็ต้องการหยิบหรือมองภูมิศาสตร์ของแต่ละพื้นที่ว่า ถ้าเราจะปรับ ให้โรงเรียนเล็กๆนั้นมีคุณภาพก็เอาครูครบชั้นสิก็คงเป็นไปไม่ได้เพราะคปร.กำหนดว่าโรงเรียนที่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบคนเนี่ยหากเกษียณอายุราชการไปไม่คืนผอ.ไม่คืนครูให้เพราะฉะนั้นสิ่งเดียวที่เราทำได้ก็คือเราจะต้องสร้างโรงเรียนคุณภาพของชุมชนในจุดใดจุดหนึ่ง เพื่อให้เป็นแหล่งเรียนรู้ร่วมกันของโรงเรียนขนาดเล็กที่อยู่ในบริเวณนั้นๆมาใช้ศักยภาพ ของห้องปฏิบัติการอาคารสถานที่แหล่งเรียนรู้ร่วมกันนั้นโรงเรียนคุณภาพชุมชนจึงเป็นจุดที่จะก่อกำเนิด เลือกพื้นที่ที่มีปริมาณเพียงพอที่เป็นจุดศูนย์กลางการคมนาคมสะดวกพร้อมที่จะรองรับการเดินทาง และในจุดตรงนั้นเนี่ย โรงเรียนที่จะเป็นคุณภาพชุมชนต้องปรับปรุงโครงสร้างด้านอาคารสถานที่ และปัจจัยบริหารต่างๆเพิ่มครูให้เพียงพอกับวิชาเอกและวิชาที่ต้องการ เมื่อมีอาคารสถานที่เพียงพอมีครูเพียงพอมีอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือที่มีประสิทธิภาพ ก็จะเปิดโอกาสให้ลูกหลานที่อยู่ในชุมชนเหล่านั้นนำนักเรียนจากโรงเรียนเล็กๆเดินทางมาเรียนที่นี่ร่วมกัน เราก็มีความคาดหวังว่าสิ่งเดียวนี้ก็ให้นักเรียนทุกคนคนยากจนไม่ว่าอยู่ตรงไหนในชนบทได้เรียนโรงเรียนนานาชาติหรือโรงเรียนที่มีคุณภาพไม่ต่างกับในเมืองเราก็จะสามารถลดความเหลื่อมล้ำอันนี้คือความต้องการและเจตนารมณ์ของโรงเรียนคุณภาพชุมชน สำหรับโรงเรียนดีสี่มุมเมืองเนี่ยคอนเซ็ปต์ของโรงเรียนดีสี่มุมเมืองต้องการตอบโจทย์สามประการครับหนึ่งรองรับเก็บเด็กเรียนต่อจากป หก จากโรงเรียนที่เป็นโรงเรียนคุณภาพชุมชน สอง เก็บเด็กขยายโอกาสในโรงเรียนขยายโอกาสต่างๆ สาม สกัดกั้นไม่ให้เด็กไหลเข้าสู่โรงเรียนในเมืองที่เป็นโรงเรียนขนาดใหญ่เกินกว่า สามพัน อยู่แล้วในปัจจุบัน ถ้าหากเราทำโรงเรียนดีสี่มุมเมืองได้เราก็จะมีโรงเรียนเฉลี่ยมัธยมเนี่ยอยู่ประมาณโรงเรียนละ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สองพัน กระจายอยู่ในแต่ละจังหวัด ถ้าหากเราทำอย่างนี้ได้เนี่ยนั่นก็หมายความว่า ท้องถิ่น ดูแลพื้นฐานจัดการศึกษาก่อนปฐมวัยเนี่ยคือโรงเรียนคุณภาพชุมชนให้มีคุณภาพแล้วมัธยมดีสี่มุมเมืองก็จัดมัธยมให้มีคุณภาพเราก็จะช่วยการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานให้เกิดประสิทธิภาพก่อให้เกิดคุณภาพลดความเหลื่อมล้ำ ของประชากรของคนไทยเราแล้วสุดท้ายเนี่ยถ้าหากโรงเรียนดีสี่มุมเมืองเชื่อมกับโรงเรียนคุณภาพชุมชนได้อย่างมีประสิทธิภาพนั่นก็หมายความว่าเราได้คนไทยที่มีต้นทุนทางการศึกษาขั้นพื้นฐานเพื่อจะตอบโจทย์การมีงานทำและมีอาชีพ สอดรับกับความต้องการของแต่ละจังหวัดอย่างมีประสิทธิภาพ เมื่อคนมีคุณภาพมีการศึกษาดีมีอาชีพเขาก็จะมีรายได้เมื่อคนไทยมีรายได้มีอาชีพที่ดีมีการศึกษาที่พร้อมเนี่ยเขาก็จะกลายเป็นต้นทุนประชากรของไทยที่มีประสิทธิภาพในอนาคต อันนี้คือเจตนารมณ์ที่จะต้องขับเคลื่อนโรงเรียนคุณภาพชุมชนสู่โรงเรียนดีสี่มุมเมืองเพื่อพลิกประวัติศาสตร์การศึกษาชาติไทย ให้ไปสู่การปรับการเปลี่ยนนะครับการศึกษาที่เรามีความคาดหวังอยากเห็นในอนาคตว่าการศึกษาคือเครื่องมือในการพัฒนาคนเพื่อให้คนพัฒนาชาติ
ตามนโยบายของรัฐบาล แล้วก็ตามแนวทางของกระทรวงศึกษาธิการ และก็สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานเนี่ย ซึ่งมีหลักคิดพื้นฐานที่จะสร้างโรงเรียนของชุมชน และโรงเรียนสี่มุมเมืองขึ้นมาเนี่ยคือ เพื่อประกันโอกาสและลดความเหลื่อมล้ำ แล้วก็สร้างความเสมอภาค ให้การจัดการศึกษาอย่างมีคุณภาพ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษากรุงเทพมหานครเขตหนึ่ง ก็ได้นำแนวทางและวิธีการที่ทางรัฐบาลให้กรอบแนวทางในการดำเนินการเนี่ย ก็ประชาสัมพันธ์เชิญชวนแล้วก็ประชุมจากผู้มีส่วนร่วม ก็ได้โรงเรียนทวีภาพิเศษบางขุนเทียน ซึ่งเป็นโรงเรียนที่อยู่อยู่ชายขอบติดต่อระหว่างกรุงเทพมหานครกับสมุทรสาคร เป็นเขตที่ขยายเมือง ในวันนี้และอนาคตซึ่งจะรองรับ เพื่อที่จะให้โรงเรียนนี้เป็นโรงเรียนที่มีคุณภาพชั้นนำอีกโรงเรียนหนึ่ง แล้วก็เป็นโรงเรียนที่ที่สามารถที่สกัดกั้นนักเรียนที่อยู่โซนทางสมุทรสาครไม่ให้ทะลักเข้ามาในกรุงเทพและเป็นการบริการโอกาสและลดความเหลื่อมล้ำเพื่อสร้างความเสมอภาคและให้มีประสิทธิภาพ ประการต่อมาคือพิจารณาดูแล้วโรงเรียนนี้มีเนื้อที่ที่เหมาะและก็มีจำนวนนักเรียนที่พอเหมาะไปตอบโจทย์และเป็นไปตามแนวทางของกระทรวงศึกษาธิการและก็ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และกระบวนการคัดเลือกและสรรหานั้นก็เกิดจากการมีส่วนร่วมให้ประธานกลุ่มทุกกลุ่มคือหกกลุ่ม ได้ร่วมกันพิจารณาและไปดูสภาพจริง ทั้งทุกภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นสำนักงานศึกษาธิการจังหวัด และก็ตัวแทนจากสมทตัวแทนจากพื้นที่ ก็ถือว่าเป็นองค์โรงเรียนที่เหมาะที่จะขับเคลื่อนและพัฒนาและตอบโจทย์การการจัดการศึกษาในยุคยุคนี้ครับ
ครับสำหรับโรงเรียนทวีภาพิเศษบางขุนเทียนของเรานะครับ ผมคิดว่าเรานี่มีความพร้อมที่จะเป็นโรงเรียนมัธยมดีสี่มุมเมืองด้วยเหตุผลต่างๆนะครับหนึ่ง เหตุผลด้านเนื้อที่นะครับ โรงเรียนเรานั้นมีเนื้อที่ถึง ห้าสิบเอ็ด ไร่ และมีพื้นที่ที่จะรองรับการก่อสร้างสิ่งอำนวยความสะดวก ที่จะใช้ในการจัดการเรียนการสอนอยู่หลายพื้นที่ด้วยกันนะครับ อาทิเช่น มีพื้นที่ที่จะทำสนามฟุตบอลนะครับ มีพื้นที่ที่จะทำสระว่ายน้ำ พื้นที่ที่จะก่อสร้างอาคารเรียนอาคารประกอบนะครับ เพื่อที่จะอำนวยความสะดวกและก็สนับสนุนในการจัดการเรียนการสอนนะครับ เหตุผลที่สองนะครับ พื้นที่ที่ตั้งของโรงเรียนเรานั้นเป็นพื้นที่ที่ตั้งอยู่ ชายเมืองนะครับ ก็มีชุมชนที่ขนาดใหญ่ล้อมรอบโรงเรียนเราจะมีชุมชนโรงงานอุตสาหกรรมนะครับ ที่มีผู้ปกครองนักเรียน แล้วก็มีนักเรียนที่ ตามผู้ปกครองเข้ามานะครับ พร้อมที่จะรองรับนักเรียนนะครับที่จะเข้าไปอยู่ในเมืองใหญ่ซึ่งแออัดอยู่แล้วนะครับโรงเรียนที่อยู่ในตัวเมืองนะครับอันนี้ถือว่าเรา มีความพร้อมนะครับที่จะรองรับนักเรียนที่เพิ่มมากขึ้นนะครับแล้วก็จากสถิติที่เราเก็บข้อมูลมานะครับจากปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อย หกสิบสาม นั้นนะครับเรามีนักเรียนเพิ่มขึ้นนะครับร้อยละเจ็ดสิบนะครับของจากปี ห้าสิบแปด เพราะฉะนั้นเรื่อง ที่ตั้งภูมิประเทศนะครับของโรงเรียนเรานั้นพร้อมนะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่อง บุคลากรนะบุคลากรของเรานั้นมี บุคลากรที่มีวิชาชีพเฉพาะนะครับเราสามารถที่จะเปิดเป็น วิชาชีพเฉพาะด้านให้กับนักเรียนนะครับอาทิเช่น ด้านอุตสาหกรรมนะครับที่จะรองรับอุตสาหกรรมที่รอบๆเรานะครับด้านเกษตรกรรมนะครับแล้วก็ด้าน บริหารธุรกิจนะครับเรามีบุคลากรส่วนหนึ่งที่จะพร้อมนะครับที่จะเป็นโรงเรียนมัธยมดีสี่มุมเมืองของเราในอนาคตครับ ถ้าหากว่าเราได้รับคัดเลือกนะครับเป็นโรงเรียนมัธยมดีสี่มุมเมืองนะครับของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานของเราเราคาดว่านะครับอีกห้าปีการศึกษาข้างหน้านั้นเราจะสามารถรองรับนักเรียนนะครับได้ประมาณ สองพันหนึ่งร้อย คนขึ้นไปนะครับ แล้วก็อาคารสถานที่นะครับเราก็จะมีความพร้อมที่จะก่อสร้างเพื่อจะรองรับจำนวนนักเรียนที่เพิ่มขึ้นตามลำดับ
คุณผู้ชมคะ วันนี้เราตามศาสตราจารย์พิเศษ ดรอเนกเหล่าธรรมทัศน์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม มาที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ เพื่อมาเยี่ยมชมผลงานการวิจัยและสร้างนวัตกรรมที่มีอยู่มากมาย จะมีอะไรบ้างนั้น ไปดูกับเราเลยค่ะ
ผมคิดว่าอยากจะเห็นกระทรวงทั้งหมดเข้ามาทำก็คือหนึ่งเรื่องไปโคจรรอบดวงจันทร์สองเรื่องโทคาแมก ฟิวชั่นนะครับ สาม บี ซี จี เพราะว่าคณะรัฐบาลก็ประกาศให้เป็นวาระแห่งชาติแล้วนะครับแล้วก็ท่านนายกรัฐมนตรีก็สนใจมากเรื่อง บี ซี จี แล้วผมก็เห็นว่า บี ซี จี เนี่ยเราสู้ได้จริงๆนะครับอีกเรื่องหนึ่งพอผมมาเห็นที่นี่นะผมว่าอุตสาหกรรมการทหารก็จะต้องทำให้เป็นวาระของกระทรวงเหมือนกันนะผมว่าเพราะมันมี game changer มันเปลี่ยนจาก อุตสาหกรรมยุค สามจุดศูนย์ เนี่ยมาเป็นอุตสาหกรรมยุค สี่จุดศูนย์ เนี่ยนะครับ พื้นฐาน เอ บี ซี มันเนี่ยอีกเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับเป็นเรื่อง robot เป็นเรื่อง telecommunication เป็นเรื่อง คอมพิวเตอร์เป็นเรื่อง เอ ไอ คิดว่าวาระของกระทรวงเนี่ยก็คงมีหลายวาระนะครับ วาระหนึ่งที่คิดจะเอาเข้าเป็นวาระของกระทรวงก็คือการวิจัยและทำนวัตกรรมที่เกี่ยวกับอุตสาหกรรมการทหาร เพราะว่าเราทำได้ทำได้ดีด้วยทำได้เร็วด้วยนะครับ แล้วก็มจพก็เป็นหนึ่งในสถาบันที่ทำเกี่ยวกับเรื่องอุตสาหกรรมการทหารได้ แล้วถ้าเราทำได้เองเนี่ยต่อไปเราก็ซื้อน้อยลงนะครับ ก็ประหยัดงบประมาณของประเทศ จะทำอย่างนั้นได้เนี่ยเราก็จะต้องผลิตเอง แล้วก็ได้ในคุณภาพที่ไม่ด้อยกว่า หรืออาจจะดีกว่า แล้วก็ราคาต่ำกว่า ซึ่งที่ผมสดับตับฟังในบางชิ้นก็ต่ำเป็นเพียง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของที่ต้องซื้อนะครับ ก็เรือดำน้ำนะครับ เรือที่ลงใต้น้ำนะครับ ลงลึกถึงร้อยเมตร มีขนาด ไม่ใหญ่นะครับ ก็เป็นโรบอทชนิดหนึ่งนะครับ สามารถไปตรวจสอบ เรื่องความมั่นคง ไปตรวจสอบเรื่องโบราณคดีที่อยู่ใต้น้ำลงไป ซึ่งปกติเราต้องใช้ประดาน้ำนะครับ ก็ลงได้ไม่ลึกแล้วก็อยู่ได้ไม่นานนะครับ แล้วก็มองอะไรไม่ค่อยเห็นนะครับ เพราะข้างล่างมันมืดครับ เราก็มีระบบโซน่าใส่ไปในโรบอทที่ลงใต้น้ำเนี่ยได้ด้วยนะครับ ก็เป็นอะไรที่ขายยังต่างประเทศก็ได้นะครับ ประเทศอาเซียนของเราเนี่ยมี จำนวนมากที่เป็นประเทศทางทะเล หรือไม่ใช่ประเทศทางทะเลก็มีชายทะเลที่ที่ยาวมากทั้งนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นก็มีความต้องการในประเทศอาเซียนทั้งมวลที่จะต้องการเรือที่จะไปสำรวจใต้น้ำนะครับ ก็เป็นอะไรที่ที่มีอนาคตอีกอันหนึ่งนะครับไฮเทคด้วย มีอนาคตด้วย และทำได้ในราคาที่ถูกมากๆด้วยนะครับ นอกจากนั้นก็เห็น ยาน เคลื่อนที่เป็นโรบอทเหมือนกันนะครับ ใช้สำหรับตรวจระเบิดที่ถูกฝังเอาไว้อะไรต่างๆเนี่ยครับ เรื่องของ ยานอวกาศและดาวเทียมนะครับ ซึ่งผมเคยเกริ่นไปแล้ว ว่าไทยจะไป โคจรรอบดวงจันทร์ได้ ในเวลาอีกสักเจ็ดปีข้างหน้าเนี่ยนะครับ วันนี้ก็ได้มาพบกับคนได้มาเห็นเครื่องไม้เครื่องมือเห็นแลบ เห็นงานที่ทำมาแล้วนะครับ ซึ่งก็ ทุกอย่างก็ยืนยันว่าที่ผมพูดเนี่ยนะครับ มันจะเกิดขึ้นได้
เทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือของเรานะครับ เราก็มียุทธศาสตร์การทำพัฒนางานวิจัยค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับ ในเรื่องของงานวิจัยซึ่งตอบสนองความต้องการของภาคอุตสาหกรรม แล้วก็ตอบสนองความเป็น Thailand สี่จุดศูนย์ ยุทธศาสตร์ในเรื่องของงานวิจัยในการที่จะสร้างนวัตกรรมนะครับทางด้านดาวเทียม เรามีนวัตกรรมของมจพที่เรามุ่งเป้าที่จะบูรณาการศาสตร์ด้วยกันนะครับ ทั้งในสามวิทยาเขตนะให้ทำในเรื่องของระบบรางนะครับ ให้เกิดความเป็นรูปธรรมจริงๆ รวมถึงงานวิจัยนะครับ นวัตกรรมต่างๆที่เกี่ยวข้องกับทางอุตสาหกรรมทาง ความมั่นคงว่าจะเป็นเรื่องของหุ่นยนต์ทำลายวัตถุระเบิดชุดเกราะป้องกันต่างๆ เพื่อใช้ในการทหารนะครับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ เราก็มีบุคลากรที่มีความพร้อมนะครับในทุกศาสตร์ทั้งด้านวิศวกรรมศาสตร์ เครื่องกล ไฟฟ้า อิเล็กทรอนิกส์ รวมถึงวัสดุนะซึ่งสิ่งเหล่านี้สามารถที่จะบูรณาการกัน ให้เกิดเป็นนวัตกรรมใหม่ๆ เพื่อตอบสนอง นวัตกรรมที่ประเทศไทยที่จะต้องนำเข้ามาอย่างต่อเนื่องในอนาคต
ตัวนี้เป็นงานวิจัยนะครับเรื่องเกี่ยวกับยานสำรวจใต้น้ำแบบมีสายควบคุม ที่มาที่ไปของตัวนี้ก็คือเราไป เห็นนะครับในต่างประเทศที่เขาใช้งานกัน แต่ส่วนใหญ่เขาใช้งานกันในอุตสาหกรรมปิโตรเคมี หรือว่าในทะเลลึกนะครับ ซึ่งพวกนี้ขนาดใหญ่มากนะครับ แต่เราเล็งเห็นว่าการที่เราสามารถจะพัฒนาให้ตัวมีขนาดเล็กลง แล้วก็เหมาะสมกับในพื้นที่ในประเทศไทยนะครับ ใช้คนประมาณคนถึงสองคนในการปล่อยได้นะครับ สามารถติดตั้งอุปกรณ์ต่างๆ เพื่อใช้ในการค้นหา ใช้ในการตรวจสอบ แล้วก็ใช้ในการสำรวจได้นะครับ อันนี้คือเป้าหมายแรกที่เราพัฒนา อย่างที่บอกนะครับ ยานสำรวจใต้น้ำมันเป็นของใหม่ที่เราสามารถนำไปใช้ในงานได้หลายๆอย่างนะครับ อย่างเช่น งานพวกสำรวจด้านพลังงานนะครับ ก็คือพวกสำรวจหาแหล่งขุดเจาะน้ำมัน หรือว่าพวกแท่นขุดเจาะน้ำมันต่างๆ รวมถึงพวกสายเคเบิลใต้น้ำสายไฟใต้น้ำนะครับ งานที่สองก็เกี่ยวกับการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำนะครับ เราสามารถจะเอายานสำรวจใต้น้ำพวกนี้ไปสำรวจในพวกฟาร์มนะครับ เช่นบ่อเลี้ยงปลา บ่อเลี้ยงกุ้ง ซึ่งเมื่อก่อนเราใช้วิธีการลากอวนขึ้นมา ซึ่งซึ่งตรงนั้นเป็นการรบกวนใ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 นระบบบ่อนะครับ เราสามารถใช้ตัวนี้เข้ามาทดแทนได้ในอนาคตนะครับ ต่อมาก็เป็นพวกงานเกี่ยวกับการเก็บกู้วัตถุโบราณต่างๆ หรือว่าการสำรวจพวกแหล่งเรือจมพวกนี้ ตอนนี้เราเราได้งบประมาณมาเพื่อในการพัฒนาเพิ่มเติมนะครับ เราได้ทำความร่วมมือกับทางกองโบราณคดีใต้น้ำกรมศิลปากร ในการที่เราจะพัฒนายานสำรวจใต้น้ำนะครับ เพื่อเพิ่มศักยภาพในการทำงานของกองโบราณคดีใต้น้ำ ดังนั้นการที่เรานำเทคโนโลยีพวกนี้เข้ามาแล้วก็พยายามปรับปรุงให้มันเหมาะสมกับการใช้งานในประเทศไทยก็มีความจำเป็นนะครับ
Data T ตัวนี้เนี่ยครับถูกพัฒนามาเกือบสิบปีนะครับ ตอนเริ่มต้นก็จะเป็นการพัฒนาเพื่อให้ใช้งานได้กับหน่วยกู้วัตถุระเบิดครับเราเรียกกันย่อๆว่าหน่วย อี โอ ดี ครับหน่วยนี้เนี่ยเขาจะทำการกู้วัตถุระเบิดที่ต้องสงสัยว่ามันจะระเบิดนะครับ ให้มันไม่ระเบิดโดยการใช้น้ำที่มีความแรงมากเนี่ยทำลายวงจรอิเล็กทรอนิกส์ให้มันไม่ระเบิด คอนเซปต์นี้มันถูกสร้างมาตั้งนานแล้วครับ เพียงแต่ว่าหุ่นยนต์ที่ใช้โดยทั่วไปเนี่ยเป็นของต่างประเทศครับเจ้าหุ่นยนต์ตัวนี้ถูกพัฒนาร่วมกันระหว่าง สาม หน่วยครับ มหาวิทยาลัยแล้วก็หน่วยใช้งานก็คือ อี โอ ดี ของสรรพาวุธทหารบก เรามีคนให้ทุนหรือ grant ทุนเนี่ยอยู่หลายหน่วยมากครับ แรกๆนี่ก็จะเป็นสกวครับสำนักงานวิจัยแห่งชาติและจุดปัจจุบันก็เป็นอว เราเรียกว่าเวอร์ชันนี้เป็นเวอร์ชันที่สามวัตถุประสงค์ของมันก็คือต้องการจะทำให้มันกลายเป็นหุ่นยนต์ที่บังคับทางไกล แล้วทำให้ควบคุมได้ด้วยมนุษย์ครับ จะได้ลดแรงลดความสูญเสียจากคนที่ไปเก็บกู้ระเบิด งานวิจัยอันนี้ทำให้ Disruptor เนี่ย มีแรงสะท้อนถอยหลังเป็นศูนย์ เพราะฉะนั้นเจ้าตัวนี้เนี่ยถูกทำและผลิต เอาไปใช้ในกรมนสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ
โครงการปืนซุ่มยิงขนาดจุดสามสามแปดลาปัวแมกนัมนะฮะโดยวัตถุประสงค์ของเจ้าของทุนเนี่ยก็คือต้องการพัฒนานักวิจัย ที่จะไปทำด้านการพัฒนายุทโธปกรณ์เพื่อป้องกันประเทศและเพื่อความมั่นคง ครับแล้วก็พัฒนาปืนซุ่มยิงตัวนี้โดยทางทีมงานของเราไปสำรวจความต้องการของทางผู้ใช้ก็คือหน่วยซีลของทลแล้วก็ทาง รบพิเศษของกองทัพบกครับซึ่งทาง หน่วยงานเนี่ยเขาให้ข้อมูลมาว่าสิ่งที่เขาต้องการเนี่ยก็คือเรื่องของ กลไกในเรื่องของการลั่นไก ครับซึ่งมันเป็นลักษณะของไกทด นะครับเหนี่ยวครั้งแรกเนี่ยมันจะเบาก่อน นะแล้วพอถึงระยะที่มันจะปลดไกเนี่ยปลดเสียสำหรับยิงเนี่ย มันจะน้ำหนักมันจะเพิ่มขึ้นเพื่อให้เขารู้สึกนะฮะแล้วก็ลั่น ครับอันนี้เป็นโจทย์ที่ที่เราได้มาครับแล้วก็มีเรื่องของความแม่นยำนะครับในระดับของ Precision Rifle หรือ Sniper Rifle เนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดห้า เอ็ม โอ เอ ครับส่วนที่ยากที่สุดของงานนี้ก็คือตัวลำกล้อง นะซึ่งเราต้องเอาเหล็กมาแล้วก็เจาะรู ความยาวของลำกล้องเนี่ยยี่สิบหก นิ้ว ครับซึ่งเทคโนโลยีนี้มันจะอยู่ในอุตสาหกรรมขนาดใหญ่เท่านั้น นะเราก็ต้องออกแบบ พวกดอกกันดิวที่จะเจาะรู นะครับเพื่อที่จะใช้กับเครื่องกลึงที่เรามีอยู่แล้วก็มีการออกแบบสร้างเครื่องดึงเกลียวสำหรับทำเกลียวข้างในลำกล้อง ครับ เราก็ออกแบบแล้วก็สร้างขึ้นมาในเวิร์กช็อปของเราเอง นะแล้วก็ทำลำกล้องจนได้จนสำเร็จครับ นะตัวนี้ ตอนที่เราทดสอบปิดโครงการเนี่ยเราสามารถที่จะควบคุม ระยะที่เราทำการทดสอบนะฮะ กับความแม่นยำเนี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า เอ็ม โอ เอ ครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยทาง สำนักงานวิจัยและพัฒนาการทางทหารกองทัพบกเนี่ย ได้มีนโยบาย ครับที่จะนำไปทดสอบ อีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะนำเข้าสู่การขยายผลนะครับเพื่อที่จะใช้ในกองทัพต่อไป
ค่ะ และนี่ก็คือผลงานการวิจัยและสร้างนวัตกรรมของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือสำหรับวันนี้หมดเวลาของเราแล้วค่ะ และพบกันใหม่สวัสดีค่ะ
ในอนาคตนั้นครูจะต้องมีทิศทางการสอนอย่างไร ปัจจุบันนี้เราอยู่ในโลกของการเปลี่ยนแปลงในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ซึ่งมีความคาดหวังและมีการเปลี่ยนแปลงทางการศึกษาเนี่ยค่อนข้างสูงทีเดียว เพราะว่าเป้าหมายของการจัดการศึกษาในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เนี่ย เขามีความคาดหวังให้เด็กตั้งแต่ประถมนะฮะ มัธยมต้นเนี่ยสามารถนำความรู้เนี่ยไปใช้ในการยกระดับคุณภาพชีวิตและครอบครัวชุมชนสังคมได้เลยครับ ส่วนเด็กมัธยมปลายเนี่ยก็ต้องเรียนเชิงปฏิบัติการสามารถที่จะไปวิจัยช่วยในชุมชนได้ ช่วยในด้านเศรษฐกิจของชุมชน ในเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะครับ ในเรื่องของวัฒนธรรมนะรวมทั้งถึงผลผลิตทางด้านการเกษตรกรรมที่จะต้องเอาไปสร้างเป็นผลผลิตเป็นนวัตกรรมกับในโลกยุคใหม่นะครับ ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นะถ้าเป้าหมายด้านคุณภาพการศึกษาเนี่ยเรากำหนดชัดเจนแบบนี้แล้วเนี่ยไอ้ตัวที่จะตามมาที่สู่เป้าหมายก็คือตัวชี้วัดต่างๆเนี่ยไม่ว่าเป็นตัวชี้วัดของครูก็ดีของผู้บริหารก็ดี หรือผู้เกี่ยวข้องเช่นศึกษานิเทศก็ดีนะฮะการเปลี่ยนแปลงการพัฒนาเนี่ยหลักสูตรต่างๆในอนาคตเนี่ยก็ต้องตอบโจทย์เป้าหมายกับตัวชี้วัด ในอนาคตเนี่ยเราก็จะเห็นเลยว่ามันจะต้องมีทั้งตัวแกนกลาง แกนกลางที่ทำอย่างไรให้เด็กเรียนรู้แล้วสามารถสร้างหลักการได้ แล้วหลักการนั้นไปสู่การสร้างหลักสูตรท้องถิ่นไปเรียนรู้ท้องถิ่นต่อไป ตอนนี้ทำอย่างไรให้ครูเนี่ยเข้าใจนะเป้าหมายการจัดการเรียนรู้เนี่ยให้มันสอดคล้องกับสมรรถนะของคนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ทำได้อย่างไร แน่นอนที่สุดครับ คือตัวกระบวนการในอดีตเนี่ยในหลักสูตรแกนกลางที่ผ่านมาเนี่ยในห้องเรียนไม่มีกระบวนการ สิ่งหนึ่งที่มันทำให้หลอกตาเรามาตลอดก็คือตัวการสอบที่ได้คะแนนมา โดยที่คะแนนนั้นไม่สามารถสะท้อนให้เห็นได้ว่าเด็กคิดอะไรเป็นเด็กทำอะไรเป็นเด็กแก้ปัญหาอะไรเป็น นะเด็กมีค่านิยมในการคิดการทำงานเนี่ยให้ส่งผลกระทบไปถึงสังคมโดยรวมอย่างไรถึงครอบครัวถึงชุมชนอย่างไร มันไม่เคยมีสิ่งนี้ปรากฏ ซึ่งสิ่งนี้มันควรจะเกิดขึ้นมานานแล้ว เมื่อ สิบ กว่าปีแล้วในประเทศไทย รูปแบบในอดีตคือการสอนแบบ passive learning passive learning ก็คือสอนแบบการเรียนรู้ที่เด็กเป็นเพียงผู้ดูผู้รับฟัง นะผู้ทำตาม จึงต้องเปลี่ยนมาเป็นรูปแบบ active learning active learning เป็นรูปแบบที่เด็กจะต้องเรียนรู้ด้วยการปฏิบัติจริง คิดเองทำเอง แก้ปัญหาเอง เพราะกระบวนการที่จะต้องนำมาใช้คือกระบวนการสร้างความรู้ที่ทำให้เกิด เข้าใจในความหมายของเนื้อหาสาระสิ่งที่เรียนรู้ สิ่งที่เกี่ยวกับบริบทของชีวิตเรา โดยการออกแบบให้เอาสิ่งเหล่านี้ให้ไปคิดเองทำเอง เมื่อเด็กเข้าใจแล้วเด็กก็จะรู้ความหมาย เมื่อเด็กรู้ความหมายเด็กก็จะเห็นคุณค่า เมื่อเด็กเห็นคุณค่าเด็กก็รู้จักทนุถนอมและบำรุงรักษามันต่อไปอนุรักษ์หรือต่อยอดพัฒนาต่อไปในเชิงบวกนะครับแต่เนื่องจากเราสอนแบบบรรยายเราให้เด็กอ่านไปท่องไปจำเด็กไม่เคยรู้ เข้าใจเลยไม่รู้ความหมายของสิ่งที่เรียนเลยแล้วก็ไม่เห็นคุณค่าอย่างเงี้ยนี่ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ